ปีใหม่ปีนี้ขอให้เธอเจอแต่เรื่องดีๆขอให้ร่างกายของเธอแข็งแรงและขอให้มีแต่เพื่อนดีๆขอให้โลกโคจรให้ผมนั้นได้กลับกลายเป็นเรื่องดีๆในชีวิตของตัวเธอสักครั้งให้เธอไม่ได้เจอเรื่องฟรีๆ
โปรดทราบว่าสถานีนะครับ
หันกล้องไม่ใช่หันตัว เดี๋ยวมันจะใกล้เกินไปหันกล้องไม่ใช่หันตัว เดี๋ยวมันจะใกล้เกินไป
เฮ้ย ดังมาก
เปลี่ยน
ปลายทางสถานี
เปลี่ยนแล้วจะไปถ่าย
เตรียมตัวไปนั่งหน้าเลย เป็นอะไรครับผม